มีข่าวดีเกี่ยวกับ การเปิดประเทศของนิวซีแลนด์ ตอนนี้รัฐบาลได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่า เขาจะทำการเปิดประเทศ สวัสดีค่ะ อ้อย Aoy's Stories นะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนาน อ้อยไม่ได้มีการมาอัปเดตข่าวคราวเกี่ยวกับประเทศนิวซีแลนด์มาสักระยะหนึ่งได้แล้ว เนื่องจากว่าอ้อยเพิ่งเริ่มงานใหม่ก็ทำให้ยุ่งๆ คือจะต้องตื่นแต่เช้ามากๆ ตื่นตีห้าครึ่ง ไปทำงานขับรถไปทำงานเลิกสี่โมง ขับมาถึงบ้าน อ้าว ทำกับข้าวทำนู่นนี่นั่น เอาอีกละ สองทุ่มครึ่ง สองทุ่ม เตรียมตัวอาบน้ำแล้วก็นอน มันก็จะวนลูปไปแบบนี้นะคะ ทำให้ไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาอัปเดตกับเพื่อนๆสักเท่าไหร่ แต่วันนี้โอเค มีข่าวดีเกี่ยวกับ การเปิดประเทศของนิวซีแลนด์ ซึ่งคำถามนี้เป็นคำถามที่หลายๆคนอยากจะทราบ ใครที่มี มีครอบครัว มีแฟน มีสามีอยู่ที่นี่แล้ว อาจจะเดินทางมาไม่ได้ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็น พลเมืองของนิวซีแลนด์ก็ตามที เนื่องจากว่าการจอง เอ็ม ไอ คิว ก่อนหน้านี้เนี่ยมันยากมากๆ ซึ่งถ้าหากว่าใครที่จองได้ก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนกับว่าคุณถูกลอตเตอรี่อย่างนั้นเลยก็ว่าได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้รัฐบาลได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่า เขาจะทำการเปิดประเทศ โดยจะมีข้อกำหนดดังต่อไปนี้ค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือปีหน้าที่ใกล้จะมาถึงนี้ สำหรับใครที่เป็นพลเมืองนิวซีแลนด์ แต่ว่าไปติดค้างไปทำงานไปอาศัยอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย คุณสามารถเดินทางเข้ามาในประเทศนิวซีแลนด์ได้โดยที่ไม่ต้องมีการจอง เอ็ม ไอ คิว เย้ ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะคะ เพราะว่าการจอง เอ็ม ไอ คิว เนี่ยถือว่าใครจองได้เนี่ยเหมือนถูกหวยถูกลอตเตอรี่อย่างนั้นเลยก็ว่าได้ค่ะ และตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง นั่นก็ตรงกับวันวาเลนไทน์นั่นเอง ถ้าหากว่าคุณเป็นพลเมืองอของนิวซีแลนด์ ไม่ว่าคุณจะอยู่มุมไหนของโลก เพียงแค่ว่าคุณได้รับวัคซีนที่มันครบแล้วเท่านั้น คุณก็สามารถเดินทางเข้ามาในประเทศนิวซีแลนด์ โดยไม่ต้องมีการกักตัว ข้อนี้เนี่ย อ้อยเชื่อว่าคนที่จะไม่ว่าจะเป็น partner เป็น resident หรือ citizen คุณรอคอยข้อนี้มานานมากแน่นอน เพราะว่าการจอง เอ็ม ไอ คิว ก่อนหน้านี้เนี่ยมันยากมากๆ แต่ตอนนี้เนี่ยเป็นโอกาสแล้วที่คุณจะได้กลับมาเจอคนที่คุณรักอีก โดยที่ไม่ต้องมีการจอง เอ็ม ไอ คิว นั่นเองค่ะ และตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นไปนะคะ ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยก็เปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยว เพียงแค่ว่า คุณได้รับวัคซีนครบแล้วเท่านั้น คุณก็จะไม่ต้องมีการกักตัวใน เอ็ม ไอ คิว อีกต่อไปค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะต้องมีแผนความชัดเจนและความปลอดภัยดังต่อไปนี้ค่ะ ก็คือ หนึ่ง จะต้องมีผลตรวจที่เป็นลบหรือเป็น negative ก่อนที่จะทำการเดินทางนะคะ สอง จะต้องมีหลักฐานว่าคุณได้รับวัคซีนที่ครบแล้ว สาม ผู้เดินทางเนี่ยจะต้องสามารถเปิดเผยประวัติการเดินทางได้อย่างชัดเจนค่ะ สี่ จะต้องทำการตรวจเชื้อซ้ำหลังจากที่มาถึง ห้า หลังจากที่เดินทางมาถึงแล้วนะคะ จะต้องทำการแยกกักตัวเองเป็นเวลา เจ็ด วันค่ะ และ หก หลังจากที่มีการกักตัวเองครบเป็นเวลา เจ็ด วันแล้วเนี่ย จะต้องทำการตรวจโควิด test ซ้ำอีกหนึ่งรอบ และแน่นอนว่าผลจะต้องเป็น negative หรือเป็นลบก่อนที่จะออกสู่ชุมชนนั่นเองค่ะ และนี่ก็ถือว่าเป็นประกาศอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลนิวซีแลนด์นะคะ เราก็ได้แต่หวังว่าขอให้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากที่ประกาศออกมานี้ เพราะว่าเอาจริงๆเราไม่ทราบได้เลยว่าสถานการณ์ในอนาคตมันจะมีอะไรที่จะรุนแรงไปมากกว่านี้อีกหรือเปล่า ก็หวังว่าสถานการณ์จะดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็แน่นอนค่ะ รัฐบาลเขาก็ได้มีการคาดการณ์อยู่แล้วว่าถ้ามีนักท่องเที่ยวหรือมีคนที่เดินทางเข้ามาในนิวซีแลนด์ที่คือมันเยอะขึ้นเนี่ย การติดเชื้อในนิวซีแลนด์ก็คาดว่าจะมีผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยมากขึ้น แต่จากเปอร์เซ็นต์คนที่ได้รับวัคซีนไปแล้วเนี่ย ก็ถึงแม้ว่าจะมีการติดเชื้อที่มากขึ้น แต่ก็เชื่อว่าอาการของผู้ที่ได้รับวัคซีนไปแล้วเนี่ย น่าจะแสดงอาการออกมาเพียงน้อยถึงปานกลางเท่านั้นเอง ยังไงถ้ามีสถานการณ์อะไรที่เปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้ อ้อยก็จะพยายามมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ยังไงวันนี้ Aoy's Story ขอลาไปก่อน อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากกด subscribe ที่หน้าโลโก้ของ Aoy's Story ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ